ตั้งเป้าสู่อาชีพเนี่ยตอนประมาณ 16-17 นะคะ
จะไปถึงอันดับ
30 ของโลกให้ได้ แข่ง 7 รายการติดแพ้รอบแรกหมดเลย จนมีความสงสัยในตัวเองว่า เทนนิสคือใช่เส้นทางของเราหรือเปล่า 10 ปีให้หลังทุกข้อเนี่ยในร่างกายเนี่ยมีการฉีกขาดลุกก้าวแรกจากเตียงค่ะคือแบบ ลงน้ำหนักไม่ได้เลยอะค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเข้าชิงตลอดเลยอะค่ะแต่ไม่เคยได้แชมป์จนแบบต้องเข้าวัดอะค่ะ ทุกคนต้องมีเป้าหมายและมีความฝันท้อได้แต่ลุกให้เร็ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับแขกรับเชิญของเราเป็นไอคอนจากแวดวงกีฬาแวดวงที่กำลังมาแรงในยุคสมัยนี้อย่างยิ่งทีเดียวนะครับเธอเริ่มเส้นทางเข้าสู่การเป็นนักเทนนิสตั้งแต่อายุ 16 ปีด้วยความฝันว่าอยากจะอยู่ในอันดับ 30 ของโลกให้ได้ และในที่สุดเธอไปได้ไกลกว่าเป้าหมายทีเดียวนะครับด้วยการเป็นมือวางอันดับที่ 19 ของโลกในปี 2545 ครับ 20 กว่าปีที่ ต่อสู้ มุ่งมั่นและก็รับใช้ชาติมา วันนี้เธอจะแลกเปลี่ยนเอาประสบการณ์ดีๆมาฝากเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับน้องแทมมี่แทมมารีนธนสุการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้สัมภาษณ์มาโอ้โหหลายปีมาก
ดีใจมากค่ะที่พี่ดูเรียกว่าน้องค่ะ เพราะคนอื่นก็เรียกพี่หรือป้าไปแล้ว <laughs> ไม่มี
อ๋อทำไม ในคอร์ดไม่มีพี่แล้วเหรอ จริงเหรอคะ
เรียกเป็นป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ค่ะ <laughs>
แล้วทุกวันนี้จริงๆยังเล่นอยู่หรือเลิกแล้วหรือไงนะ
คือณตอนนี้เนี่ยก็เล่นน้อยลงอะนะคะ แล้วก็พยายามเหมือนทำนองว่าหาแมตช์สุดท้ายของเรา แล้วก็เป็นอะไรอยากจะแบบทำผลงานให้ดีที่สุดในแมตช์สุดท้ายแล้วก็แขวนแร็กเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแต่มันมีข่าวออกมาแล้วว่าหรือแทมมี่แขวนไปแล้วด้วยซ้ำไปอะไรยังไงคะ
คือช่วงหลังเนี่ยคุณแม่ไม่สบายอะค่ะแล้วก็เลยต้องดูแลคุณแม่
คุณแม่ป่วย
การแข่งขันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันดับที่เราเคยอยู่ถึง19นะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในต้น30อะไรมาตั้งนานตอนนี้มันจะอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นวัน <laughs> เพราะไม่ได้แข่งแบบว่าจะครบปีแล้วอะค่ะ
จริงเหรอ
คือถ้าไม่ได้แข่งเนี่ยคะแนนที่เราสะสมมามันก็จะออกจาก calendar ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่าฮะมันก็จะเลื่อนไปเองอัตโนมัติ
ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าหนูมีแผนจะแขวน
ค่ะ
แต่ยังไม่แขวน
ใช่ค่ะ
จะต้องฟิตซ้อมเพื่อรอแมตช์ดีๆสักแมตช์แบบสวยๆเฮ้ยมัน
สวยๆ ขอนิดนึง <laughs>
อย่าใช้คำว่าขอมันควรจะเป็นน้ำใจที่แฟนกีฬามอบให้
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมโอเคแต่แมตช์นั้นยังไม่รู้ใช่ไหมคะหรือยังไง
ค่ะ ยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่าคงยังไงก็คง จะต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการแน่นอนค่ะ
ถ้านับอายุงานที่เราทำมาตั้งแต่อยู่ไปในอันดับดีๆสักกี่ปีตีเทนนิสมากี่ปีเอางี้ดีกว่า
จะ 40 แล้วล่ะ ตั้งแต่น่าจะ 35 ปีอ่ะเพราะเริ่มเล่นตั้งแต่
เฮ้ย
4-5 ขวบ
อ๋อถ้าจับเทนนิส
ใช่ตั้งแต่แรกเลย
จับไม้แร็กเก็ตมาเนี่ย30 กว่าปีแล้ว
35 30 กว่าปีค่ะ
แต่ถ้านับเป็นเทนนิสอาชีพหรือรับใช้ชาติ
ค่ะ ใช่ 20
20 โดยประมาณ
ค่ะ
ก็2 ทศวรรษ
ถ้าสอง <chuckles>
ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูก็ต้องมีเส้นทางอื่นอยู่บ้างแล้วล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าคิดปัจจุบันตอนนี้มีเส้นทางอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็รับราชการค่ะ เป็นตำรวจอยู่ที่ฝ่ายกองการเงินอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือเปิดโรงเรียนสอนเทนนิสเด็กเล็ก
ฮะ
ก็คือThe Ace
ก็เป็นสองอย่างเดี๋ยวเรามารายละเอียดกันอีกที
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจกับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าวันนี้โลกของกีฬาเปลี่ยนไปจากยุคสมัยน้องแทมมี่เริ่มเป็นเด็กอยากตีเพราะเดี๋ยวนี้กีฬากลายเป็นอาชีพทำเงินสูงสุดสูงกว่าดาราแล้วนะคุณรู้เปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ย้อนกลับไปในยุคนั้นยุคของหนูเป็นเด็ก5
ค่ะ
ขวบอะไรดลใจให้แบบฉันจะต้องเป็นนักเทนนิส
เริ่มจากครอบครัวค่ะ คุณพ่อเป็นนักบาสทีมชาติ ทุกคนในครอบครัวเล่นกีฬาหมดเลย
อ๋อ ครับ
แทมมี่ก็จะเป็นเหมือนทำนองว่า เอ้ยไปแย่งพี่เล่นอะไรเงี้ยแบบขอเกะกะอยู่ในสนาม
ยุคนั้นหนูอยู่อเมริกาหรืออยู่เมืองไทย
เริ่มแรกที่อเมริกาก่อนค่ะ แล้วก็พอประมาณ6
อ๋อโอเค
ขวบก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยค่ะ
อ่าฮะแล้วไงแล้วหนูชอบเป็นพิเศษหรือไง
ก็สนุกค่ะ เกมเทนนิสเป็นกีฬาที่ท้าทาย
แล้วเมื่อไหร่ถึงเริ่มรู้สึกว่าฉันเอาจริงเอาจัง
ค่ะ น่าจะประมาณช่วงเยาวชนอายุ 16 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รายการแรกที่มีผลงานก็คือได้รองแชมป์จูเนียร์วิมเบิลดันนะคะ
โอ้โห
ตอนนั้นอายุ 18 ค่ะ
18
แล้วก็เริ่มแบบ เอ้ย เราน่าจะไปสู่อาชีพได้นะ คือจริงๆแล้วคือชีวิตก็คือเทนนิสเป็นชีวิตประจำวันของแทมมี่ ตื่นตี 5ซ้อม 6 โมงถึง 7 โมง 8 โมงไปโรงเรียน หลังจากโรงเรียนเสร็จกลับมาซ้อมอีกชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง แล้วแต่จนถึงมหาวิทยาลัยก็จะกิจกรรม กิจวัตรก็อย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ย
แล้วเด็กมันจะชอบอย่างนั้นทุกวันเหรอ
มันก็มีตามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มันเราเป็นเด็กอะค่ะโอ๊ยเบื่อจังเลยไม่อยากตีขี้เกียจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีตอนเด็กๆแบบว่าความ
อันนั้นมาทีหลังใช่ไหมเดี๋ยวเอาอันแรกก่อนมีตั้งเป้าตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งเป้าสู่อาชีพเนี่ยตอนประมาณ 16-17 นะคะ
ที่หนูบอกว่าหนูจะไปถึงอันดับ
30 ของโลกให้ได้
ทำได้เมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ทำได้เมื่อ 19 ค่ะ
ก็เร็วนะ
ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
แต่ว่าในช่วง 16 ถึง 19 เนี่ยใช้เวลาอยู่ 250อะอยู่ประมาณ 2 ปี
อันดับ250
250 แล้วไม่ขยับเลยค่ะ ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ 250 เมื่อไหร่ฉันจะขยับสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตะเวนแข่งไปเรื่อยๆยุคนั้นเหมือนยุคนี้ไหมมีสปอนเซอร์มีคนออกค่าใช้จ่ายมีโลโก้สินค้ามาช่วยเราอะไรอย่างนี้มีไหม
ตะเวนแข่งไปเรื่อยเพื่อที่ ณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญ ซึ่งเหมือนทำนองว่าไม่ได้ออกหน้าคือบริษัทโอสถสภา แล้วก็คุณ เกียรติพงษ์น้อยใจบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกไปเลยอันนี้คนใจดี
แล้วก็เป็นบริษัทเอกลักษณ์วิศวกรรม ซึ่งไม่เกี่ยวกับกีฬาเลย ซึ่งแบบเอ้ยอยากจะเห็นเด็กคนเนี้ยไปสู่
มือ 250คนเนี้ย
ใช่ อยากให้เห็นอนาคตเด็กคนนี้อะไรเงี้ยเลยให้เงินสนับสนุนเล็กน้อยไม่ได้ถึงขนาดแบบโหเป็นล้านๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณพ่อลงทุนหมด
คุณพ่อลงทุนด้วยแล้วก็คุณพ่อต้องขายรถเพื่อที่พาแทมมี่ไปแข่งทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุโรปบ้าง
โอ้ ปีหนึ่งต้องแข่งสักประมาณจำได้ไหมสัก
ต่อปีก็คือประมาณ25 รายการเอ้ย
เดือนละ 2-3 ครั้งเลยนะ
25 รายการก็คือประมาณ25 วีคค่ะ
ปีหนึ่งมี52สัปดาห์
ใช่เกือบครึ่งปี
ก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์
ประมาณนั้นค่ะค่ะ
19ไปถึงอันดับ30ที่ต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นความรู้สึกแบบฉันได้มาถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วอะไรอย่างนี้ไหมมันหรือมันเป็นยังไง
ก็ดีใจแล้วมันก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเราอะค่ะแต่ว่า
ฮะ
คือแทมมี่จะเป็นอะไรที่แบบ พอเราถึงเป้าแล้วเราก็ต้องมีเป้าใหม่อะค่ะ คือเหมือนทำนองว่าเราได้19แล้วเราก็อยากจะให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าความสามารถของเราอย่างที่บอกคือท้าทายว่าความสามารถของเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนของระดับโลก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่ามกลางความสำเร็จนั้นผมเดาว่ามันมีด้านที่เมื่อกี้หนูก็เผยมานิดๆแล้วเบื่อเหนื่อยเจ็บอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันลองเล่าฟากที่มันลำบากลำบน
อย่างที่บอกก็คือช่วง 250 ที่ 2 ปีอะค่ะ
มันเป็นยังไง
คุณพ่อต้องขายรถ ต้องหาสตังค์คือลงทุนกับเรา
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไปแข่งที่ยุโรป
ครับ
แล้วก็ ไปแข่ง 7 รายการติดแพ้รอบแรกหมดเลย ไม่มีคำว่าชนะใน 7 รายการเลยอะค่ะ
โอ้โห
แล้วแบบว่าจนมีความสงสัยในตัวเองว่า เทนนิสคือใช่เส้นทางของเราหรือเปล่า แล้วแบบสู้มาเต็มที่ซ้อมมาหนักมากตั้งแต่เด็กจนถึง 19อะค่ะ ช่วงนั้นก็หนักพอสมควรก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนอกสนามก็มีปัญหาครอบครัวอีก
ก็มีใช่ค่ะพอคุณ
มันมาพร้อมๆกันแถวๆนั้นเลย
โอ้มาพร้อมกันแบบช่วงนั้นนี่คือแบบว่าแบบ ทั้งผลงานไม่ดี ทั้ง
ค่าใช้จ่ายก็หนัก
ค่าใช้จ่ายก็หนัก ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วเหมือนทำนองว่าก็ต้องซื้อบ้านใหม่ก็เป็นหนี้ตั้งแต่อายุ17
คุณพ่อคุณแม่ก็มีปัญหาของเขา
ขวบอะค่ะ
เรามีบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ มีคือ
เราซื้อใหม่ทำไมอะคะ
ก็คือพอคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันน่ะค่ะเรื่องคุณพ่อคุณแม่แทมมี่จะไม่ยุ่งก็คือแบบ
เพราะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา
ใช่ผู้เป็นของผู้ใหญ่เราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้าย
อยู่กันไม่ได้อะ เอาหนูไม่อยู่กับใครสักคนเหรอ
ก็อยู่กับคุณแม่ค่ะเพราะคุณพ่อมีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่า
อ๋อ
เพื่อนๆจะแซวโค้ชจะแซวอุ๊ยตีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยลูกนี้ว่าเสิร์ฟดีๆเพื่อค่าน้ำ
ตีค่าน้ำตีค่าไฟ
ค่าไฟ
<laughs> ค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วง7รายการติดอะค่ะ บอกพ่อแล้วไม่เอาแล้วพ่อไม่เล่นแล้วทรมานมากแบบ เราไม่ไหวแล้วเลิกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใช่ไหมมันมี moment นั้นใช่ไหมี
แล้ว ม ค่ะคือแบ
บอกว่าไม่เอาแล้ว
บสู้เต็มที่แล้วยังไงก็แล้วมันก็ไม่ชนะสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพ่อบอกว่าให้คำนึงให้สติเราว่า สิ่งที่เราทำงานหนักมา10กว่าปีกับคำว่าท้อวันนี้วันเดียวอะ
วันที่แพ้
วันที่แพ้ แล้วคุณจะเลิกเหรอ กับการที่เราทำงานมา 10 กว่าปี เออใช่เนอะแล้วก็อ่ะสู้ค่ะ สู้ค่ะพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแมตช์ที่ 8 แมตช์สุดท้ายก่อนกลับบ้าน ก็ไปชนะมือวางอันดับ 80 ของโลก เหมือนแบบเอ้ยแบบกำลังใจ เฮ้ย 80 ของโลก ฉันก็สามารถที่จะขึ้นเป็น 80 ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉันชนะเขาได้เหมือนกัน
ใช่
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
กำลังใจจากคุณพ่อคือการไปต่อให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมีความโหดความเจ็บของร่างกายหรือความหนักของการซ้อมที่มันอยู่ในสิ่งเหล่านั้นด้วยไหม
มีค่ะ ก็คือในช่วงตอนนั้นก็คือช่วงแบบ 25 ของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามเหมือนแบบจะขึ้นก้าวไปถึงแบบดีกว่านั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมีปัญหาก็คือทุกข้อเนี่ยในร่างกายเนี่ยมีการฉีกขาด มีการใส่เฝือกมาหมดแล้ว ข้อเท้า ข้อเข่า
โอ้โห
ข้อศอก ข้อไหล่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ สมัยนั้นอาจจะไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยหนุนมากเท่าไหร่แทมมี่มีแคลเซียมอยู่ที่ฝ่าเท้า แล้วมันเป็นรูปร่างเหมือนแบบฟันฉลามอะค่ะ ทุกครั้งที่เดินเดินเดินลุกก้าวแรกจากเตียงค่ะ คือแบบ ลงน้ำหนักไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วหมอก็บอกเออจะต้องแบบทำอัลตราซาวด์ทำ wave shock wave ทำให้มันสลายตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมันนิ่ม คือถ้าเมื่อไหร่กล้ามเนื้อแข็งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไปแทงกับกล้ามเนื้อมันทำให้เจ็บอะไรเงี้ยค่ะ
มันไปแทงกับกระดูก
แล้วก็ พอดีขึ้นมาแล้วก็มาเป็นที่ข้อศอกค่ะ
ครับ ขาดีขึ้นอันนี้มาพังต่ออีก
ใช่ พังต่ออีกคือขนาดแบบ แมตช์หลังจากแมตช์อะค่ะ คือมาสระผมไม่ได้อะค่ะ
เทนนิสเอลโบอะไรกันไหม
ใช่ ค่ะ
ชื่อตามอาชีพเลย
อาชีพเลย tennis elbow ค่ะ
มันทำไมมันยกไม่ขึ้น
มันยกไม่ขึ้นนะคะแล้วก็แบบมันอยู่ได้แค่ช่วงระยะเตี้ยๆตรงนี้คือเขายกขึ้นสูงขึ้นมาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
แต่คือทุกวันจะต้องหลังจากแมตช์ก็คือจะต้อง
เป็นหลายแมตช์ไหม
10 ปีให้หลังคือเป็นตลอดคือต้องพันตลอด
เกือบตลอด
แล้วก็หลังจากแมตช์
เราก็จะเห็นแทมมี่ไปแข่งหัวเหนียวหน่อยเพราะสระไม่ได้
ไม่ใช่ สระทุกวันค่ะ
เอาด้วยนะครับ
แต่ก็คือหลังจากแข่งขันเนี่ยจะต้องมาเหมือนมาฝังเข็มมาทำให้กล้ามเนื้อมันมีศักยภาพเพื่อจะเล่นเล่นต่อในวันรุ่งขึ้นให้ได้อะค่ะ
โอ้โห
อาชีพเราเราก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดของเราในความสามารถของเราอะค่ะ ก็จะบอกตัวเองว่าแต่ละวันเนี่ย ต้องซ้อมต้องทำอะไรให้ดีกว่าเดิม แล้วก็เวลาลงในสนามเนี่ยคุณพ่อให้คำแนะนำดีมากก็คือ พ่อไม่แคร์หรอกว่าผลจะแพ้ชนะ แต่ขอให้ลูกลงไปอะทำให้ดีที่สุด มันก็เลยมีความสุขในการทำงาน
คือผมกำลังคิดถึงจิตใจของคนที่เวลาเขาป่วยเรื้อรังอ่ะ ไม่เจ็บไม่หายเจ็บซ้ำเจ็บซากอยู่เป็นเดือนเป็นปีแต่อันนี้เจ็บไม่พอต้องแข่งด้วย
ค่ะ ต้องแข่งด้วย
แล้วมันยังไงมันก็ไปบั่นทอนจิตใจอะดิ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าแบบ เข้าชิงตลอดเลยอะค่ะ แต่ไม่เคยได้แชมป์ คือทุกคน <laughs> อย่างแบบเอเชียนเกมเนี่ยพี่นักข่าวราชินีเหรียญเงินอะไรอย่างเงี้ยราชินีเหรียญเงินมาอีกแล้วไม่ทองสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ราชินี ทำไมไม่ทองสักที
จนแบบต้องเข้าวัดอะค่ะ
อ๋อต้องกลับมาเยียวยาจิตใจแล้ว
ใช่ จิตใจว่าเออเนี่ยเราเป็นอะไรแบบจนมารู้ว่า เรามี สติที่ไม่นิ่ง จะพูดว่าคำว่าโลภไหมก็มีส่วนมีความอยากได้เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จนเราไม่นิ่งกับการตีของเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันตรงนั้นน่ะค่ะ
ไปคิดถึงผล
ใช่ ใช่
เพราะอยากชนะ
ใช่ค่ะ
มากเกินไปก็ไม่ดีอีก
เพราะแบบ ก็ไม่ดีอีกเกินไปใช่ค่ะก็จนบางทีทำให้เราลืม ลืมลืมปัจจุบันเพราะหลังจากนั้นพอรู้ว่าแล้วว่าพอนั่งสมาธิรู้แล้วว่า
อันนี้แทมมี่ค้นเจอด้วยอะไรด้วยวิธีการนั่งสมาธิเหรอหรือไง
ใช่ค่ะ
นั่งสงบจิตแล้วดูซิว่าตอนนั้นเราทำไมถึงจิตเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ นั่งสมาธิ ใช่ค่ะแล้วก็พอเรานิ่งแล้วเราก็แบบเออเราดูลมหายใจของเราว่า เราอยู่กับปัจจุบันเรารู้ว่าความคิดตรงเนี้ยเฮ้ยฉันเริ่มมีความกลัวฉันเริ่มมีความอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ ไม่อยู่กับเกมละ
ไม่อยู่กับเกมแล้วเราก็กลับมาเฮ้ยฉันต้องมองบอลนะฉันต้องตี M down the line winner ให้ได้เสิร์ฟ ace ให้ได้จะอยู่กับตรงนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเรามีความนิ่งตั้งแต่ปัจจุบันตั้งแต่ลูกแรกอะค่ะ
ครับ ค่ะ
พอเรานิ่งๆๆไปจนถึงลูกสุดท้ายมันก็จะชนะของมันเองถ้าลูกแรกเราไม่ดีลูกสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปคิดถึงอย่างอื่นไม่ได้ต้องจิตใจอยู่กับเรื่องนี้
ใช่ใช่
อันนี้คือยุคนั้นต้องค้นพบด้วยธรรมะด้วยตัวเอง
ตัวเองใช่ค่ะ
ยุคนี้ก็จะมีนักจิตวิทยา
ใช่
มาทำการดูแลมาช่วย
มาช่วยตรงนี้ให้กับนักกีฬาค่ะ
คราวนี้มาแชร์ประสบการณ์กันผมเชื่อว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ชอบกีฬาอะไรก็ตามแต่นะครับมันก็จะต้องผ่านด่านสำคัญที่ มีทั้งสุขทั้งทุกข์แบบแทมมี่ได้ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
เอาภูมิใจที่สุดผลงานไหนครับ
ภูมิใจที่สุดก็คงน่าจะเป็นรอบ8คนสุดท้ายที่วิมเบิลดันที่เจอกับวีนัสวิลเลียม
ค่ะ
ค่ะในปี 2008 ที่ดีใจที่สุดในรอบ8คนสุดท้ายเพราะว่าเข้ารอบ16คนสุดท้ายเนี่ยมา
ปี
5-6 ปีแล้วคืออย่างที่บอกคือพอ16แล้วฉันต้องไป8ให้ได้แล้วตั้งความหวังตัวเองเกินไปพอรายการนั้นอ่ะเล่นให้สนุกเต็มที่ของเราได้แค่ไหนแค่นั้นมันก็ทำให้ไปชนะแจนโควิกมือ2ของโลกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
วิมเบิลดันในมุมท่านผู้ชมก็จะมองว่าโอ้โหรายการนี้คลาสสิกมาก
ใช่ค่ะ
ต้องชุดขาวต้องอะไรมีในมุมของนักเทนนิสมันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่กว่ารายการอื่นยังไงไหม
ความวิมเบิลดันมันมีประวัติศาสตร์เยอะอะค่ะแล้วเป็นเหมือนแกรนด์สแลมแรกของโลกเป็นแกรนด์สแลมที่ขลังและเก่าแก่ที่สุดนะคะ
เป็นคอร์ดหญ้า
ใน ใช่ค่ะ
หนูถนัดคอร์ดอะไรคะ
โตมากับปูนค่ะปูนแบบว่าปูนแบบไม่มีสีสีน้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเร็วอะค่ะ
ปูนเลยปูนหนามบาสเลยเนี่ย คอร์ดหญ้านี่ลูกเร็ว
เร็วแล้วไม่เด้ง
ออกเพราะหญ้ามันซับไว้
เหมือน มันซับไว้เหมือนลูกตกบนพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เด้ง
ถ้าคอร์ดดิน
คอร์ดดินมันจะมีกรวดเยอะมีอะไรมีความเด้งกระดอนสูง
เด้ง
เด้ง
เร็วไหม
ช้าค่ะช้า
อ๋อช้าแล้วคอร์ดแข็งคอร์ด hard court
คอร์ด hard ก็จะอยู่ประมาณกลางๆระหว่างคอร์ดหญ้ากับคอร์ดดินค่ะใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นนักเทนนิสก็จะอาจจะเก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นส่วนใหญ่
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ของหนูด้านไหนตรงกลางอ่ะ
ชอบหญ้าค่ะ
อ๋อชอบหญ้ามากกว่า
ชอบหญ้าชอบหญ้ากับตรงกับ hard court ค่ะคอร์ดดินนี่ไม่ ชอบลื่นตลอด <laughs> ลื่นไขมันตัวเองไม่ใช่
<laughs> <laughs> เนี่ยล้อตัวเอง ล้อตัวเองเขาถึงคนอื่นเขาถึงล้อด้วย เวลาเจอมือที่เหนือกว่าเรา เราได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้อะไรบทเรียนอะไร
อืม เวลาเจอโดยเฉพาะเจอคู่พี่น้องวิลเลียมอะค่ะแทมมี่มีความรู้สึกคือแทมมี่เจอเขาแล้วเหมือนแบบ
อืม
เฮ้ยหนักอะน่ากลัวอะ
อืม
แต่ว่าวันที่เจอกับวีนัสวันนั้นค่ะมันสูสีมากอะค่ะแล้วก็รู้ว่าเฮ้ย
อืม
เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะเขาก็มีความกลัวมีความเหนื่อยเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเจอเรามักจะมองว่าเขาเป็นเทวดาเราตายแน่
ใช่ มากใช่ใช่ค่ะ
มันเราเป็นมดมันเหยียบเราตายแน่แน่
ใช่ค่ะจนวันนั้นที่แบบว่าวันที่เล่นกับเขาเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันเล่นได้อะ เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้
ฮะ
ดังนั้นนั่นคือบทเรียนเราคิดว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะมีครั้งหนึ่งที่แทมมี่มีได้ความรู้จากเซรีน่าเขาบอกว่าเวลาลงสนามอ่ะเขาคิดว่าเขาเป็นสิงโต
ค่ะ อืม
ฉันจะต้องแบบว่า
เชื่อถ้าเธอเขามาดูเป็นอย่างนั้น
ใช่คือเทนนิสอะมันแทมมี่มีความรู้สึกมันเหมือน gladiator อะค่ะลงไปคือมันก็ต้องมี
เข้าไปแล้วต้องเป็นนักฆ่า
ต้องเป็นนักฆ่าแล้วก็เหมือนทำนองว่าจะมีคนนึงที่ชนะแล้วมีคนแพ้
อืมมันไม่มีเสมอให้
คือเทนนิสมันไม่มีเสมอให้และเทนนิสก็คือเป็นอะไรที่มันกดดันมากก็คือคุณไม่มีโอกาส2แล้วคุณตกแล้วตกเลยตกรอบแล้วไม่มีโอกาสแบบว่าแบบเอ้ย round robin หรือว่าเก็บกระเป๋าหรือว่าพบนัดพบกันคืออะไรเขาเลยเจอกันหมดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบแพ้แมตช์นี้จะไปสามารถแก้ตัวแมตช์หน้าได้เทนนิสไม่มีค่ะเลยกลับบ้าน
บายบาย เก็บกระเป๋าได้เลย ไม่มีเพราะฉะนั้นเธอลงไปปั๊บเป็นเพื่อนกันแต่ฉันจะเป็นสิงโต
ใช่
ฉันจะกลายร่าง
ใช่ คือ
เธอทำจริง
ใช่เธอจริงเธอถึงได้เก่งไงคะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นความรู้จากเซเลน่า
ซึ่งแทมมี่ซึ่งตอนนั้นคิดว่าตัวเองเป็นมดไงถ้าเราคิดว่าแบบเราคิดว่าแบบเราลงไปแล้ว ฉันมั่นใจในตัวเองว่าเอ้ยทุกอย่างเป็นไปได้ฉันก็สามารถที่จะล้มเขาได้แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นไงคะคิดว่าเราแบบเอ้ยเราเป็นเฮ้ยยากอ่ะคิดว่าแบบยากอ่ะฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ท่ามกลางความต้องเชื่อมั่นต้องอะไรเนี่ยแต่ผมมีข้อมูลมาว่าน้องเป็นคน ซื่อสัตย์ยุติธรรมขนาดอะไรนะกรรมการขานออกคุณยังบอกว่าเฮ้ยไอ้นั่นตีลง
อ๋อเมื่อประมาณน่าจะ3ปีที่แล้วอะค่ะแข่งกับนักกีฬารัสเซียอาร่า
ค่ะ
คูเรเซวาก็คือเล่นกันสูสีมาก2เซต
ค่ะ
แล้วมันเป็น match point แล้ว
match point คือเราจะชนะใช่ไหมเราจะชนะ
เราจะชนะ ยังไงลูกสุดท้ายที่ตี winner เขาวิ่งไม่ทัน คือรู้ว่าเขาไม่ทันแล้วก็เลย come on ออกมาคือ come on ระหว่างที่ลูกมันยังไม่กระดอนสองจังหวะ
ยังไงนะ
คือถ้ามันกระดอน ลูกแรกแล้วดอนกระดอน2จังหวะคือเขารับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่
เขาเราได้แต้มแต่ลูกมันยังไม่กระดอน2จังหวะแล้วถ้าไม่ไป
ใช่
come on ซึ่งเขา
แบบ ชนะแล้ว
ใช่ซึ่งเขาก็เหมือนทำนองว่ามันเป็นกฎที่บอกว่าเอ้ย คุณมาทำลายสมาธิฉันในระหว่างแต้ม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมันก็เป็นเคสนี้
ต้องถือว่ามันจบก่อนคุณถึงจะ
ถึงจะพูดได้อะไรอย่างเงี้ย
ชนะแล้วเว้ยถึงจะโกนอย่างนี้ได้
ใช่เขาประท้วงเพื่อนประท้วงว่า เอ้ยแทมมี่พูด come on พูดก่อนที่ลูกจะตกแล้วกรรมการบอกว่า
ก่อน
แทมมี่เธอพูดไหมก็คือเราพูดจริงๆอะค่ะ
เราก็บอกว่าเราพูด
ใช่
ก็เลยให้ลูกนั้นเอาใหม่เหรอ
ค่ะ ก็คือเริ่มใหม่
เริ่มใหม่แล้วไปตีไปตีมาเราแพ้เลย
แล้วก็หลังจากนั้น ก็เป็นความผิดของตัวเองที่แทมมี่ไม่หลุดพ้นกับสถานการณ์ตรงนั้นไป
ยังคิดเรื่องนั้นอยู่
ถูกต้อง
ไม่แต่คุณเป็นคนซื่อสัตย์ไงมันเป็นเรื่องดีว่าพูดก็บอกว่าพูดก็อะไรก็ว่าไป
อืม ค่ะ ก็หลังจากแมตช์อาร่าก็เป็นเพื่อนกันที่ดีเขาก็ไปลง
อ่าฮะ
Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยก็บอกเออเนี่ยแมตช์นี้
ลงว่า
ได้เห็น friendship ของเพื่อนแล้วก็น้ำใจนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ถ้าเจอมือที่
อืม
ต่ำกว่าเราเราจะได้บทเรียนได้ความรู้อะไรบ้างครับ
คนที่ต่ำกว่าอันดับน้อยกว่าเขาจะไม่มีความกดดัน เขาจะไม่มีความกดดันเขาแพ้ก็เสมอตัวเพราะฉะนั้นเราประมาทเขาไม่ได้อะค่ะ
อ๋อเขาแพ้ก็เสมอตัว
เขาสามารถแบบใส่ความสามารถเขา 200% แต่เรา
อ๋อไม่มีอะไรจะเสียนี่
ไม่มีอะไรจะเสีย
ลูกนี้ตีเสี่ยงลงไม่ลงไม่รู้เสี่ยงเลยเสี่ยงลูกยากเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องมันก็เลยเป็นความยากของเทนนิส
อืม
ที่เราไม่ควรประมาทคู่ต่อสู้ไม่ว่าเขาจะอันดับ
ครับ
1,400 500 เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะ top form
มันไปฟิตมาจากไหนไม่รู้
จากไหนก็ไม่รู้
การวิพากษ์วิจารณ์ส่งผลต่อแทมมี่ไหมครับ
มีบ้างมีบ้าง
อันไหนที่มีผลกับเราบ้าง
อันไหนที่มีผลจะมีอยู่2เรื่องค่ะ
มา
เรื่องแรกก็คือ ตีก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะตีแบบท้ายคอร์ต
ไม่มีลูกเด็ดขาด
ไม่ มีลูกเด็ดขาดไม่มีความรุนแรงตีเอาไปตีมาตีกลับตีไปตีกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเกมของแทมมี่จะค่อนข้างเหมือนแบบ เป็นคนเกมวางทางอะค่ะเป็นคนที่ไม่ได้แบบดุดันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนวาง
ตีโต้เป็นตีโต้ท้ายคอร์ด
ตีโต้เหนียวแน่น
เหนียวแน่น
ได้จังหวะทำเป็นสไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาคนอื่นจะแบบทำไมไม่ยิง
มันเป็นสไตล์อ่ะถูกไหม
winner สักทีคนอื่นคนดูจะอาจจะใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแทมมี่เป็นคนที่แบบ
ครับ
วางทางไว้ก่อนอาจจะเป็นที่เราตัวเล็กเราไม่ได้แบบตัวใหญ่เท่าเซรีน่าความดุดันเราอาจจะไม่มีตรงนั้น
ครับ จริงๆเราไปสายนั้นไม่ได้เพราะเรา
ใช่ ตัวเราไม่ได้
เอเชียจะดวลกับเขาเขาดุกว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วอีกเรื่องก็ตุ้ยนุ้ย
<laughs> เรื่องว่าทำไมไม่ผอมอะไร
ทำไมไม่ผอมสักทีอะไรเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูทำไงเรื่องแรกเมื่อวิจารณ์ว่าทำไมไม่ดุดันหนูคิดกับตัวเองยังไง
เราก็พยายามเอาข้อคิดหลายๆข้อคิดมาปรับปรุงตัวเองด้วยอะค่ะคือเราเป็นคนที่
หรือเรารู้อยู่แล้วว่าเราสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่เหมาะกับเราเปลี่ยนไม่ได้
คือสไตล์ของแทมมี่คือแทมมี่เป็นคนที่เหนียวแน่นวางทางใช้ได้ดีไม่ใช่เป็นคน
ครับ ครับ
counter attack อะไม่ได้แบบโหตุ้มตุ้มน็อกน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบชั้นเชิง
ไม่ใช่ยิงแล้ววิ่งหน้าเน็ตอะไรเงี้ย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็กลับบ้านไปก็เป็นการบ้านเราเราจะต้องมีลูกที่มันค่าแบบเหมือนแบบว่ามีลูก winner มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เอากลับไปทำการบ้าน
เอาไปทำกันบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วกรณีอ้วน
อ้วน <laughs> ก็
พูดกันตรงๆแบบนี้แหละ
พูดกันตรงๆเคยลดแล้วแล้วพอลดแล้วมันก็ไม่มีแรงอะค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ก็เลยเน้นการทำงานอะไรที่มันทำให้มีประสิทธิภาพในการงานนะคะที่ดี
ไม่แต่ผู้หญิงก็ไม่อยากอ้วนทุกคนไม่ใช่เราก็จริงๆเราก็ไม่ได้อยากอ้วน
ใช่ เราก็ไม่อยากอ้วนแต่โครงสร้างใหญ่อะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ก็เราไม่ใช่นางแบบอะเนาะเราเป็นนักเทนนิสอะ
ไม่ต้องแก้ตัวแบบนี้สินักเทนนิสถ้าผอมเขาก็ไปถ่ายแบบกันเยอะแยะเราก็มีถ่ายบ้างเหมือนกันแหละ
<chuckles> อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสรุป 20 ปีที่ผ่านมาบทเรียนอะไรที่หนูรู้สึกว่าฉันจะจดจำไว้ฉันจะรู้สึก มันเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตจังเลยอะไรเงี้ย
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณ ครอบครัว
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ที่สนับสนุนแล้วก็เห็นศักยภาพแทมมี่มาวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้แทมมี่คงไม่สามารถมายืนวันนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แน่นอนก็ต้องขอบคุณพวกแฟนคลับ
อ่า
คนไทยทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยทั้งดีทั้งร้ายทั้งชมทั้งติอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
<chuckles> ก็แน่นอนเพราะมันใช่ใช่ค่ะแล้วก็กีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้แทมมี่ได้เปิดตาท่องโลก
<laughs> มันก็ต้องผสมกัน อืม
ได้เห็นวัฒนธรรมประเทศอื่นได้เจอคนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราสู้ชีวิต
เออ
ตรงที่ ตัวแทมมี่เองเนี่ย จะมีเป้าหมายจะบอกตัวเองว่า จะทำยังไงให้ไปถึง30ของโลกให้ได้
ค่ะ
มุ่งมั่นตั้งใจซ้อม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอเคอาจจะแบบไป100ก่อนก็ได้คือแบบเป้าหมายแบบเล็กๆก่อนที่ไปถึงเป้าหมายใหญ่
ระยะไกลมีแล้วแต่ทำแผนระยะสั้นทีละช่วงทีละช่วง
ใช่ใช่ซึ่งแต่ละช่วงแต่สมมุติว่าแผนพรุ่งนี้เรามีอะไรอะค่ะพรุ่งนี้ก็คือเราต้องซ้อมให้ดีกว่าวันที่เมื่อวานนั่นคือแผนแต่ละวัน
อือฮึ เมื่อวาน ฮะ
พอแผนแต่ละวันเสร็จอาทิตย์หนึ่งฉันต้องทำอะไรบ้างทำร่างกายให้แข็งแรงกว่าเดิม
ครับ
แผนเดือนหนึ่งอ๋อโอเคเดือนนี้ฉันจะไปแข่ง2รายการนะ
ครับกลายเป็นชีวิตที่มีแบบแผนมีการวางแผนและต้องทำตามแผนด้วย
แล้วมีเป้าหมาย ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ก็เป็นเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงก็ได้
ค่ะค่ะ
นอกสนามก็ใช้กลไกเดียวกันก็เป็นประโยชน์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็โอ้โหบอกอายุได้ไหม
ได้ค่ะ
เท่าไหร่แล้วคะ
39แล้วค่ะ
39แล้ว
ค่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ
จริงเหรอ่
ใช
ทำไมอ่ะ ไม่มีเวลาไปไหนเลย
ไม่รู้ ก็มีส่วนค่ะเพราะต้องเดินทางตลอดเวลา
ต้องมีแฟนเป็นนักเทนนิสด้วยกันไหมบางคนนักกีฬาที่เขาอยู่แต่การซ้อมเขาก็มีแฟนเป็นกีฬาประเภทเดียวกัน
โอ้โฮนักกีฬาผู้ชายเขาได้นางแบบกันหมดเลยค่ะ
<laughs> ทำไม เหรอจริงป่ะ
นางแบบดารากันทุกคนเลยอะใช่ๆส่วนยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงป่ะส่วนมากใช่ไหม ไม่งั้นวันนี้คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับอะไรคุณพ่อหรือคุณแม่หรือยังไง
อยู่กับคุณแม่ค่ะแต่คุณแม่ก็เพิ่งเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เริ่มอยู่คนเดียวแล้วก็แต่คุณพ่อ
คุณแม่ พี่สาวอ่ะพี่สาว
พี่สาวอยู่ต่างประเทศหมดค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ ประเทศอะไรอเมริกา
อยู่อเมริกาแล้วก็อยู่ญี่ปุ่นค่ะ
หนูอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะค่ะ
โอเคตอนนี้งานอะไรเยอะที่สุดตอนเมื่อกี้บอกว่ามีตำรวจ
ค่ะ
กับโค้ชโรงเรียน
ค่ะใช่
โรงเรียนสอนเทนนิส
ชื่อโรงเรียนชื่อ The Ace อยู่ที่ Crystal Park เลียบด่วนรามอินทราค่ะ
เรียบดูอ๋อตรงนี้เองใกล้ๆ
ใช่ค่ะมันเป็นอยู่ในห้างอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราสอนคือ สอนให้น้องรู้จัก basic
ค่ะ
รู้จักให้สนุกกับเกมกีฬาตรงนี้อะไรเงี้ย
3 ขวบ
ใช่ถึง 10ขวบค่ะ
ถึง 10 ขวบ
ค่ะ
นี่คือการเริ่มต้นที่ดีของการเป็นนักเทนนิส
ใช่ค่ะคือเราก็จะเอา basic เราจะเอาวิชาการเนี่ยกับเกมมา combine กันเพื่อที่มาทำให้เด็กสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยอะค่ะค่ะค่ะ
เป็นคุณครูสอนเอง
เป็นคุณครูสอนเองแล้วมีทีมงานก็คือเป็นเยาวชนทีมชาติทุกคนเลยค่ะ
คือคุณครูไม่ธรรมดาสักคนเป้าหมายคืออะไรเฉพาะผู้ปกครองที่อยากให้ลูกแข็งแรงอยากให้ลูก
ค่ะ ใช่มืออาชีพแล้วก็
เขาเรียกอะไรมีความเป็นนักกีฬาอยู่ในตัวหรืออยากให้ลูกเป็นนักเทนนิสระดับทำเงินแบบไหนที่ควรจะไป
คือแน่นอนตัวแทมมี่เองเนี่ยเป้าหมายของแทมมี่คือ แทมมี่มีประสบการณ์ตรงนี้ก็เลยอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้เป็น shortcut เป็นเส้นทางลัดให้เขา
อย่า ย่อมาให้แล้ว
ย่อมาให้แล้ว
เก่งเก่งเร็วเก่งนานเลย
ค่ะแล้วก็คือเป้าหมายต่อไปก็คือแทมมี่จะเปิด Academy ของตัวเองเป็นสนามใหญ่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสำหรับเด็กแข่งขันและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กที่จะก้าวไปสู่อาชีพอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมว่าวันนี้น่าจะเป็นไปได้เยอะเลยเพราะว่า
ค่ะ
นักกีฬาอาชีพกลายเป็นงานที่ดี คือได้เดินทางมีความรู้
ค่ะ
เป็นที่ชื่นชมเป็นที่รักของผู้คนแล้วก็รายได้ดีด้วยนะครับในนักกีฬาสมัยใหม่นี่
อืม ใช่ค่ะค่ะ
ดีมาก ถ้าวันนี้มีคนมีความ ใฝ่ฝันมีความพยายามจะไปสู่เป้าหมายทางกีฬาเหมือนแทมมี่จะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
อือฮึ ทุกคนต้องมีเป้าหมายและมีความฝัน
ค่ะ
แล้วก็ จะต้องมีทั้งเป้าเล็กและเป้าใหญ่แต่จะถึงเป้าตรงนั้นเนี่ยต้องมีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความตั้งใจสูงมีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำ
เลือกดีๆว่าเราต้องรักมันจริงๆนะเพราะเราจะอยู่กับมัน
ต้องรักมาก ใช่คือความรักเนี่ยทุกอย่างสิ่งที่เราทำคือเราต้องรู้
ครับ
ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไร
ค่ะ
รู้ลึกซึ้งด้วยนะคะว่าเราลึกซึ้งตรงนั้นขนาดไหน
อ่าฮะ ค่ะ
อย่างที่บอกคือ ท้อได้แต่ลุกให้เร็วอะค่ะ
พอได้ลุกเร็วอย่าทิ้งเป้าหมาย
ใช่ใช่ อย่าทิ้งเป้าหมายอย่าทิ้งความฝันมีแล้วก็มีความฝันพอถึงฝันแล้วก็ต้องมีเป้าใหม่ เพราะว่าชีวิตเราไม่อยู่กับที่อะค่ะ
และนี่คือเรื่องราวที่ผมว่าเป็นเสี้ยวหนึ่งที่เป็นความทรงจำของแฟนกีฬาเทนนิสทุกคนนะครับแล้วก็ภูมิใจที่เรามีแทมมารีนอยู่ในประเทศของเราแล้วเราก็ได้ชื่อเสียงได้ความรักจากผู้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยผ่านตัวน้องแทมมี่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับกับเรื่องราวดีๆครับแทมมารีนธนสุการครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ